สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นครับอยู่ใน บี เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ นะฮะ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่จริงๆครับตัวนี้ครับ ไม่ค่อยเห็นฮะ อันนี้เป็นเป็น วี สิบสอง นะฮะ นี่เราอยู่ที่ประเทศฮ่องกงนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ผมมีคนมาช่วยจับนิดนึง thank you โอเค โอเคครับ อ่า อันนี้เรียกว่าระบบ Android ครับ มีแอปทุกอย่างเลยนะครับ อันดับแรกก็เรียกว่า เอ็ม เอ็กซ์ Player ฮะ เป็นการเล่นไฟล์เพลงใหม่ๆ
지금 다가와 기대 언제나 힘이 돼줄게.
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยฮะ ต่อไปเรียกว่าอะไรครับ เป็น JOOX นะฮะ เป็นการฟัง internet radio นะฮะ internet radio ครับ เดี๋ยวไปลองฟัง JOOX ครับ
Just as long
ระหว่างที่ฟัง JOOX ท่านไปที่ จี พี เอส นำทางได้เลยนะครับ
stand by me.
ที่นี่นิยมใช้ Waze ฮะ แทน
Darling, darling, stand by me.
Google Map ครับผม
Oh, stand by me.
Waze ก็ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นถนนวิกตอเรียโรดนะครับ โอเคครับ
Stand by me. Stand by me.
โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Play Store ครับ
If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble
ลื่นทีเดียวครับตัวนี้ครับ
to the sea.
ยังมี Google Map ด้วย
I won't cry, I won't cry,
ก็สั่งเสียงได้เหมือนกันครับ
no, I won't shed a tear.
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ ก็จะทำการค้นหาฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
As you stand
โอเคครับ
by me, and darling, darling, stand
โอเค แล้วก็มีอะไรครับ YouTube
oh, stand by me. Oh, darling, stand by me, stand by me, stand by me.
นะมี YouTube โอเค ครับ โอเคครับ ตอนนี้สนใจงานติดตั้งแบบนี้ฮะ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับ ต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า และพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเค